สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างพ้อกันในช่วงเช้าของวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะเช้านี้เราก็มาติดตามลักษณะอากาศเนาะค่ะว่ามื้อนี้นี่อากาศบ้านเฮามันสิเป็นแนวใดแน่เนาะค่ะ ค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นในตอนนี้นะคะก็สิเห็นว่ามันมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนี่ได้แผ่ลงมาปกคลุมบ้านเฮา ในขณะที่มีลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมบ้านเฮานำก็สิเฮ็ดให้บ้านเฮานี่มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เนาะค่ะ ถ้าเฮามาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมในตอนเช้านี้นะคะก็สิเห็นว่าบ้านเฮานี่มีเมฆเต็มท้องฟ้าเลยเนาะค่ะในมื้อนี้ก็เมฆหลายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะต่อมาเฮาก็มาเบิ่งคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่เช้ามื้อนี้ฮอดเช้ามื้ออื่นบริเวณภาคอีสานตอนล่างมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีลมกระโชกแรงได้หลาย พื้นที่แล้วก็มีลูกเห็บตกได้ในบางหม่องนะคะลมก็เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้สิประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นก็สิประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะต่อมาเราก็มาเบิ่งคาดหมายสภาวะอากาศและก็ผลกระทบจากการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะค่ะในช่วงนี้บริเวณบ้านเฮาก็มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเนาะค่ะก็สิเฮ็ดให้การสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่สะสมได้น้อยค่ะ สุดท้ายนะคะก่อนสิจากกันไปก็อยากสิขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะให้ระมัดระวังอันตรายที่สิเกิดจากพายุฝนฟ้าคะนองไว้นำแล้วก็ลมกระโชกแรงเนาะค่ะแล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างหรือว่าป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรงค่ะ พบกันใหม่ตอนบ่ายสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน